ทำไมบางกระแสบอกว่า Windows สิบเอ็ด รุ่นใหม่ล่าสุด ยี่สิบสี่ เอช สอง ไม่ดีไม่ควรติดตั้ง บางกระแสบอกว่าติดตั้งแล้วเล่นเกมเร็วขึ้น แล้วจะเชื่อใครดีครับ อยากให้เพื่อนๆลองวิธีการดังต่อไปนี้ครับ เผื่อว่า Windows สิบเอ็ด ของคุณที่มีปัญหาอยู่ หรืออัปเดตแล้วคิดว่าช้า เผื่อจะดีขึ้นนะครับ ถ้าอยากจะให้ Windows สิบเอ็ด ของคุณทำงานเล่นเกมได้เร็วกว่าเดิม ให้ทดลองปิดฟีเจอร์ความปลอดภัยของระบบปฏิบัติการ Windows ที่เรียกว่า VBS ซึ่งในเรื่องของ VBS เนี่ยผมจะขออธิบายไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจรายละเอียดมากกว่านี้ลองหาอ่านในอินเทอร์เน็ตกันได้นะครับ โดยวิธีการตรวจสอบว่า Windows ของเราเนี่ยเปิดระบบ VBS ไว้หรือเปล่า ทำได้ง่ายๆครับ โดยการคลิกลงไปที่ช่อง Search แล้วพิมพ์คำสั่ง System คลิกไปที่หัวข้อ System Information ทีนี้มองหาคำว่า Virtualization Based Security ถ้าขึ้นเป็นคำว่า Running อยู่แบบนี้แสดงว่า Windows เปิดระบบรักษาความปลอดภัยอยู่นะครับ และตรงนี้ยังมีหัวข้อย่อยเกี่ยวกับ VBS ทั้ง สี่ หัวข้อย่อย ซึ่งตอนนี้เปิดระบบไว้ทั้งหมด ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ Windows ของเราเนี่ยช้าลงตอนที่เล่นเกม เพราะ ซี พี ยู แล้วก็ Memory ส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกแบ่งออกไปทำการตรวจสอบความปลอดภัย ทีนี้ถ้าคุณจะเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อเล่นเกม คุณอาจจะลองทดสอบปิดระบบนี้กันดูนะครับ เผื่อว่าเกมที่คุณเล่นเนี่ยจะมีประสิทธิภาพดีขึ้น อันนี้ก็คือต้องแลกกันนะครับ ซึ่งวิธีการที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เนี่ย คุณสามารถที่จะลองปิดแล้วก็เปิดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้ย้อนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ตลอดเวลา เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลองปิดระบบกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะคลิกไปที่ Setting จากนั้นเลือกหัวข้อ Privacy and Security คลิกไปที่ Windows Security และเลือกไปที่ Device Security ในหัวข้อนี้ให้เลือกคลิก Core Isolation Detail ตรงนี้ถ้าคุณเห็นหัวข้อ On ที่ Memory Integrity ให้คุณเลือกเป็น Off นะครับ หลังจากนั้นระบบจะบอกให้คุณ Restart เครื่องครั้งหนึ่งนะครับ เราอาจจะ Restart เครื่องไปก่อนครั้งหนึ่งก็ได้ หรือถ้าคุณจะทำขั้นตอนอีกสัก สองสาม ขั้นตอนแล้วค่อย Restart เครื่องครั้งเดียวก็ได้เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ผมจะเลือก Restart เครื่องขึ้นมาก่อนครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อดูผลการทำงาน หลังจากที่ Restart เครื่องขึ้นมาผมกลับเข้าไปดูในหัวข้อ System Information ในหัวข้อ VBS เนี่ย ตอนนี้ยังเห็นว่าเป็น Running นะครับ แต่ว่า สองหัวข้อย่อยด้านล่างเนี่ย ตอนนี้ Off ไปแล้ว ทีนี้เราลองมาทำส่วนที่เหลือกัน คลิกลงไปในช่อง Search แล้วพิมพ์คำสั่ง gpedit ตามนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกคลิกลงไปที่คำว่า gpedit dot msc หลังจากที่โปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้ว ให้คลิกเลือกไปที่ Computer Configuration แล้วเลือกไปที่ Administrative Template คลิกเลือก System และ Device Guard ทางด้านขวาเนี่ยจะมีหัวข้อ Turn on VBS อยู่นะครับ ให้ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วเลือกไปที่ Disable ตอบโอเคครับ หลังจากที่ผมรีสตาร์ทเครื่องผมสังเกตเห็นว่าหัวข้อย่อยของ VBS หัวข้อแรก มีข้อความเปลี่ยนไปเป็น Security Boot ดี เอ็ม เอ Protection แต่ VBS ก็ยังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะทำขั้นตอนต่อไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ เราจะคลิกลงไปที่ช่อง Search เหมือนเดิม จากนั้นพิมพ์คำสั่ง regedit สะกดตามนี้นะครับ และเลือกหัวข้อ Registry Editor ให้คุณเลือกหัวข้อไปที่ H key Local Machine System Current Control Set และเลือกหัวข้อ Control จากนั้นมองหาคำว่า Device Guard ทางด้านขวาคุณจะต้องเห็นหัวข้อ Enable Virtualization Based Security ซึ่งมีค่าเป็นศูนย์นะครับ สำหรับบางเครื่องอาจจะมีค่าเป็นศูนย์ตั้งแต่แรก แต่ถ้าบางเครื่องคุณไม่เห็นหัวข้อนี้ ก็ให้คลิกขวาแล้วก็สร้างหัวข้อนี้ลงไป แล้วให้ค่ามันเป็นศูนย์นะครับ ต่อไปในขั้นตอนสุดท้าย ให้พิมพ์อักษร สี่ ตัว F E A T แล้วเลือกคลิกไปที่หัวข้อ Turn Windows Feature on or off ตรงนี้ให้เอาเครื่องหมายถูกในหัวข้อ Hyper-V ออกนะครับ ซึ่งถ้าใครจำวิธีการก่อนหน้านี้ได้ เราเพิ่งมาเปิดใช้หัวข้อนี้กันเองสำหรับการจำลองเล่นเกม Android บน Windows ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราทดลองปิดไปก่อนนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นเกม Android บนระบบ Windows ก็ค่อยมาเปิดหัวข้อนี้ภายหลังได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราจะรีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้ง หลังจากรีสตาร์ทเครื่องแล้วลองย้อนกลับไปดูที่ System Information อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คุณจะเห็นว่า VBS Virtualization Based Security ไม่ได้เปิดใช้งานแล้วนะครับ และหัวข้อย่อยทั้งหมดก็ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ให้คุณไปทดลองเล่นเกม แล้วสังเกตว่ามันมีประสิทธิภาพดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก่อนจากกันไปถ้าคลิปนี้ช่วยได้กดไลค์ให้เราสักนิดนึงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ